สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะพามาทำแกงโบราณค่ะ เป็นแกงปลาสับนก เมื่อก่อนเนี้ย แกงอันเนี้ยเขาจะใช้นกสับให้ละเอียดแล้วเอามาแกง แต่ว่าปัจจุบันเราใช้ปลาแทนหรือว่าหมูก็ได้ค่ะ ก็เลยยังเรียกว่าปลาสับนกอยู่ ถึงแม้จะเป็นเอาปลามาแล้วก็ยังมีชื่อนกอยู่เหมือนเดิมค่ะ เราก็เตรียมเครื่องแกงเผ็ดกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตำให้ละเอียด แล้วก็ใส่กะปิไป1ช้อนชา เราก็จะได้พริกแกงเผ็ดไว้สำหรับแกงค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อน น้ำมันก็2ช้อนโต๊ะค่ะ ไม่ใช้เยอะ ใช้แค่2ช้อนพอ เราก็เอาเครื่องแกงเผ็ดของเราลงไปผัดให้หอมค่ะ พร้อมกับใส่น้ำล้างครกลงไป พอเครื่องแกงของเราผัดหอมดีแล้วเราก็ใส่เนื้อปลา เป็นปลาที่ใช้ปลาตัวเล็กๆสับค่ะ ประโยชน์ก็คือเราจะได้กินกระดูกที่เป็นแคลเซียมด้วย สับเพื่อให้กระดูกของเขาละเอียดจะได้ไม่ติดคอหรือมีก้างเวลาที่ตอนเรากินเข้าไปอะค่ะ เราก็จะใส่เนื้อปลาสับลงไป เป็นการสับนะคะ ไม่ได้ขูด เพราะถ้าขูดเราจะทิ้งก้าง แต่อันนี้เราจะสับเพื่อให้ได้ก้างละเอียดลงไปด้วย เพิ่มแคลเซียมให้กับตัวเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้ค่ะ เราไม่คนจนกว่าเนื้อปลาจะสุก พอเนื้อปลาสุก เราก็จะปรุงรสเลยค่ะ เครื่องปรุงของเราก็มีไม่เยอะนะคะ ก็มีผงนัวครึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บ1ช้อนชา น้ำปลาเราใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะก่อน เพราะว่าในเครื่องแกงของเราก็จะมีเกลือกับกะปิอยู่แล้ว กลัวว่าจะเค็มเกินค่ะ เราก็ปรุงรสเอาตามที่เราชอบเลยค่ะ ชอบรสไหนปรุงรสนั้นค่ะ พอเราปรุงรสแล้วเราก็จะชิม ว่ารสชาตินะ ถูกใจหรือยัง พอรสชาติถูกใจแล้ว เราก็จะใส่ถั่วฝักยาวซึ่ง หั่นฝอยแต่ไม่ได้ฝอยมากนะคะ หั่นเป็น ท่อนเล็กๆเล็กๆถั่วฝักยาวก็เป็นถั่วฝักยาวที่เก็บมาจากที่บ้านค่ะ นี่สดๆเลยค่ะ เราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ หั่นใส่ลงไป แล้วก็ ปิดฝาทิ้งไว้ให้ถั่วฝักยาวสุก พอ ถั่วฝักยาวสุกแล้วเอาแค่สุกนะคะเราจะไม่ทิ้งไว้นานจนถั่วฝักยาวเละ เพราะว่าตอนเราทานเนี่ย ถ้าเขาสุกเขาจะกรอบๆจะอร่อยค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะใส่ กะเพรา พริก ขี้หนูซอยเป็นลูกโดดแล้วก็ ใบมะกรูดค่ะ เมื่อเรียบร้อยเราก็ ปิดไฟเลยค่ะ แกงปลาสับนกพร้อมเสิร์ฟค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ